รีโว่มาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง PT Auto Speed แกน ยี่สิบ พร้อมจัดทรงหน้าหลังมากระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงาน Toyota Revo คันนี้ค่ะ ลูกค้าดิ่งตรงมาจากลาดพร้าวเลย มาถึงลูกค้าก็แจ้งช่างเลยนะคะ ว่าต้องการจะมาโหลดหน้าหลังพร้อมกับเปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยแจ้งนางก็เลยดูระยะวัดระยะอะไรแล้วก็คุยละเอียดกับลูกค้าด้วยเสร็จสรุปว่าลูกค้าเปลี่ยนเป็นโช้คหน้า PT Auto Speed ปริ้นเลื่อน ซึ่งสามารถโหลดได้ หนึ่งถึงสี่ นิ้ว เอ้ย หนึ่งถึงสาม นิ้วขอโทษค่ะ แล้วก็หลังก็จะใส่ก้อนโหลด สาม นิ้ว แล้วก็เพื่อให้การขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นโดยการดัดแหนบนุ่มให้ลูกค้าด้วยค่ะ โอเค หลังจากที่คุยรายละเอียดกันเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มงานกันเลยจ้า ตรงนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าแอบดูมานานแล้ววันนี้พร้อมแล้วก็เลยเอารถเข้ามาขอบพระคุณมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เราถอดแหนบนุ่มเสร็จเอ้ยถอดแหนบบรรทุกเรียบร้อยแล้วก็ไปให้ช่างแบงค์ดัดให้เลยจ้า อันนี้เราก็ไม่ต้องถอดอ่าแผ่นตับหลักออกมาแล้วก็ถอดแต่แบบแผ่นบรรทุกสองแผ่นออกมาค่ะ นี่จ้ะช่างนางก็กดเนาะแล้วนางก็เทียบระยะแล้วก็ ดูนะคะ เอามาเทียบกันสองแผ่นอ่าได้หรือยังตาม ที่นางต้องการนะคะ ก็มันเป็นจะเรียกว่าอะไรจะเรียกสูตรของช่างเหรอ ก็ไม่ บอกไม่ได้เนาะ ตามที่ช่างเขาวิเคราะห์มาแล้วค่ะ แต่ก็พูดแค่นี้แต่ก็ไม่รู้กัน โอเคค่ะ แล้วเราก็มาประกอบรถ อันนี้ใช้แผ่นแค่แหนบแค่สองแผ่นมันก็เลยจะประกอบง่ายหน่อย ก็ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากมาย ก็ของใครของมันเนาะ เสร็จแล้วช่างก็เอาก้อนโหลดสามนิ้วมาให้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นี่จ้า หลังจากประกอบอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาใส่โช้คกันเลยค่ะ PT Auto Speed แกนยี่สิบค่ะ นี่จ้ามือมีดของเรามาอีกแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ล้อเลยค่ะ ลูกค้าใส่ล้อแท้มาแบบโอ้โห เป็นอะไรการใส่ล้อที่แบบต้องระวังกันมากเลยเพราะล้อแท้อะทุกคน <laughs> กลัวจะเป็นรอยที่ลูกค้าเพิ่งทำสีมาใหม่เลย โอเค ด้านหลังเสร็จแล้วจ้าอีช่างนั้นก็เข้าไปเช็ดโช้คค่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาดูทรง หลังจากดูทรงด้านหลังเสร็จแล้วก็มาค่ะด้านหน้า เพื่อจะได้รู้ว่าต้องการจะลงกี่นิ้ว ซึ่ง step แรกเนี่ยช่างก็แนะนำเป็นสองนิ้วไปก่อน เพราะว่าให้ลูกค้าดูทรงก่อนว่า แบบสองนิ้วได้ไหมเพราะถ้าสามนิ้วมันจะขับลำบากเพราะมันจะเตี้ยเพราะส่วนมากลูกค้ามาใส่ปิ้นเลื่อนอาจจะไม่ค่อยโหลดถึงสามนิ้วกันละค่ะน้อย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 มากๆเลยค่ะ แต่ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ไม่ยอมจ้ะ ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยลูกค้าบอกว่ามันสูงไป เอ้าสูงไปก็ต้องเปลี่ยนสิคะไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วปรับให้โหลดเตี้ยสุด ลูกค้าชอบใจค่ะ โอ้โหโอเค เราก็มาดูขั้นตอนการประกอบกันก่อนเลยจ้า หลังจากกดสปริงถอดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็นี่จาก PT Auto Speed แกนสิบหกปิ้นเลื่อนโหลดได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามนิ้ว ตัวจานเนี่ยมันสามารถขยับเลื่อนได้จานรองสปริงเนี่ยค่ะ มันสามารถขยับเลื่อนได้นี่จ้า เสร็จแล้วก็ประกอบสายบงสายเบรกสาย เอ บี เอส อะไรให้เรียบร้อย ใส่ล้อไปเลยค่ะ เป็นการใส่ล้อที่เก่งมากเลยทุกคนเพราะว่ากลัวของลูกค้าจะเป็นรอยเพราะล้อเขาเพิ่งทำสีมาใหม่แล้วเป็นล้อแท้ด้วย อ่านี่ อันนี้รอบแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทรงก่อนว่าโหลดสองโหลดสองปิ้นเลื่อนตัวนี้มันจะลงมาประมาณไหนอ่าช่างมังไม่เสร็จโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าลงค่ะนี่จะโหลดสองลูกค้าดูแล้ว ลูกค้าบอกช่างก็มาขย่มดูอ่าให้ชมเข้าที่เข้าทางอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ่าเราก็ลองขยับดูลูกค้าให้ลองขยับดูก็ไม่ถูกใจค่ะลูกค้าบอกอยากได้ลงอีกเอ้าได้ไม่ใช่ปัญหาเพราะช่างบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเดี๋ยวลองดูหน้าโหลดสองไปก่อนอ่ะพอมาโหลดสามนิ้วคราวนี้คือมันสุดแล้วมันโหลดสุดของรีโวและได้เท่านี้ลูกค้าชอบใจเหรอเหลือกี่นิ้วเนี่ยสองนิ้วสอดสองนิ้วสอดสามนิ้วสอดเองไหมเตี้ยสะใจไหมคะลูกค้าค่ะ ส่งงานได้ค่ะโอเคเดินทางปลอดภัยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ